สวัสดีครับ นี่ข้าวเย็นข้าวเย็นหรือข้าวดึกไม่รู้ข้าวดึกน่าจะเป็นข้าวดึกเลยรอบดึก สี่ทุ่มแล้วเมนูวันนี้เมนูวันนี้เอาเร็วๆเลยหิว มีอะไรนะเขาเรียกอะไรเนี่ย กระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบ บางคนก็เรียกอะไรมะเขือลื่นมะเขือลื่นเนี่ยมะเขือลื่น
โอ้
กระเจี๊ยบนะกระเจี๊ยบอันนี้กินแล้วขี้แตกขี้แตน ระบายดีแล้วก็อันนี้ พะแนง พะแนงเนื้อพะแนงเนื้อใส่มะเขือพวง อันนี้ก็ดิบหน่อย แหนมแหนม แหนมแหนม น้ำพริก น้ำพริกอันนี้ของตากล้องตากล้องชอบกินพริก แล้วก็อันนี้ ไข่เจียวไข่เจียวนะของอร่อยบ้านไหนก็มีไข่เจียว ผักนะผักสดๆนี่อันนี้แนะนำเลย มะระขี้นก พี่เทพให้มาพี่เทพพี่เทพพี่เทพให้มานะ เขาบอกว่า เป็นยาสรรพคุณครอบจักรวาลเดี๋ยวกินวันนี้แหละ นะมะระขี้นกนะครับ
กับปลาร้าบอง
แล้วก็ขายไม่ได้ อันนี้เหมือนเดิม น้ำลำไย กินล้างคอ อันนี้ด้วยเหรออันนี้อะไรเนี่ย
ปลาร้าบอง
ปลาร้าหรือวันไหนไม่รู้เกือบหมดแล้วแหละไม่รู้ใครกิน
กินกับมะระไง
อ๋อเขาบอกกินกับมะระด้วยนะกินกับมะระอร่อย
แม่บอก
แซ่บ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 
เปิดตัวคนทำอาหาร
แซ่บแซ่บนะ เดี๋ยวอันนี้ก่อนเลยอันดับแรก ล้างคอก่อน
อืมกินทีเดียวเลยเหรอ
ขอกลับแก้มก่อนดีกว่า
อืม
ไข่ทอด สรรพคุณครอบจักรวาลเหมือนกัน วิตามิน เอ ถึง แซด อร่อย อ่ะโอเคแล้ว ร้อนท้องเลยตอนเนี้ย เดี๋ยว
เดินเป็นแรง
ฝากนะครับ ดูแล้วก็ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ